ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ แต่วันนี้เราจะไปเรียนฟังก์ชันแต่ละอย่างกันว่ามีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีในลักษณะของฟังก์ชันทั่วถึงและฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะ เรามารู้จักฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันทั่วถึงและฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ถ้าโดเมนของฟังก์ชัน f ก็คือเซต A และ range นะคะ ก็คือฟังก์ชัน f นะคะ เป็นสับเซตของเซต B เราจะเรียกฟังก์ชันที่มีสมบัติเช่นนี้ว่า ฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ บทนิยามนะคะ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมน A และ range เป็นสับเซตของ B ค่ะ สัญลักษณ์จาก A ไป B นะคะ f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น f นะคะ A ไป B โดยใช้ลูกหัวลูกศรนะคะ แค่ข้างเดียวในลักษณะแบบนี้นั่นคือ A ไป B ค่ะ ค่ะ อันนี้เรามารู้ความหมายจากฟังก์ชันทั่วถึงนะคะ ก็จะมีบทนิยามนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมน A นะคะ และ range เป็น B เท่านั้น นั่นคือฟังก์ชันทั่วถึงนะคะ ทั่วถึงก็คือสมาชิกตัวหน้าต้องเป็น A และ range ก็ต้องเป็น B เท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ถ้าการที่เราจะกล่าวว่าฟังก์ชันนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจากเซต A ไปยังเซต B ก็ต่อเมื่อ f นะคะเป็นฟังก์ชันจาก A ไปยังเซต B นะคะ และสำหรับสมาชิกของ y ค่ะ ใดๆใน range นะคะของฟังก์ชัน f เนี่ยก็จะมี x เป็นสมาชิกของ A เพียงค่าเดียวเท่านั้นที่ทำให้คู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ f หรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าสำหรับ x หนึ่ง และ x สอง ค่ะ ใดๆใน A นะคะ ถ้า f x สอง ก็เท่ากับ f x สอง นั่นเอง แล้ว x หนึ่ง ก็เท่ากับ x สอง นะคะ ดังรูปในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของฟังก์ชัน A ไป B A ทั่วถึง B นะคะ เรามาดูที่รูปแรกค่ะ ก็คือฟังก์ชันจาก A ไป B ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ จาก A ไป B ก็คือเซต A ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เซต B คือ A B C และ D ค่ะ นะคะ อันนี้คือลักษณะของ A ไป B ค่ะ นักเรียนสังเกตว่าเซต A นะคะ ก็มีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม และ B เนี่ยก็คือ A B C D แต่ในเซต B เนี่ยคือทำไมคะ คือใช้ไม่หมดนะคะ A ก็คือ หนึ่ง สอง สาม โดเมนก็คือ A แล้วก็ range ก็คือ A B C ตรงนี้นะคะ ที่เราหากัน ต่อมาฟังก์ชัน A ทั่วถึง B ค่ะ เวลาใช้สัญลักษณ์ก็คือ A ทั่วถึง B ในลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น A ทั่วถึง B หมายความว่าอย่างไร เมื่อกี้นี้ความหมายก็คือโดเมนจะต้องเป็นของเซต A และ range เป็นของเซต B นะคะ เพราะฉะนั้นในนี้ A ค่ะ A คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ B คือ A B C D ตรงนี้ โดเมนคือ A range คือ range คือ B เซต B ตรงนี้นะคะ อันนี้คือทั่วถึง B นักเรียนสังเกตว่า B สามารถใช้ซ้ำได้เห็นไหมคะ ตรงนี้ A ใช้ซ้ำไม่ได้ ต่อไปฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็คือเซต A ไม่สามารถใช้ซ้ำกับเซต B ได้ นั่นคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ keyword สำคัญคำว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็คือจับคู่ใครแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปคู่กับใครได้นะคะ อย่างเช่นเซต A ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ B ก็จะเป็น A B C D และ E นะคะ โดเมนก็จะเป็นของ A range ก็จะเป็น A B C D ตรงนี้นะคะ นี่คือลักษณะของรูปฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ต่อไปลักษณะของฟังก์ชันเป็นได้ทั้งหมดเลยก็คือฟังก์ชันจากหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไปทั่วถึง B ก็ได้ทั้งหมดเลย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น A ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ B ก็คือ A B C D โดเมนก็คือของ A แล้วก็ range ก็คือของ B ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับฟังก์ชันนะคะ ในรูปของฟังก์ชันทั่วถึงแล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์รายวิชาเพิ่มเติมของม สี่ เล่มสองได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอนักเรียนนะคะมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ